รถตัดหญ้านั่งขับกระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ ตอนนี้หญ้าประมาณสามเมตร สองหัวตัดนะครับตอนนี้เมตรสามสิบหน้าตัดกว้าง เครื่องยนต์ก็ลงได้ตั้งแต่เจ็ดแรงม้าถึงสิบสามแรงม้านะครับ เร็วมากครับเดินตามไม่ทันละ วิ่งทีละเมตรสามสิบเลยนะครับ หญ้าสูงนะครับ ตัดได้หมดนะครับ ทีละเมตรสามสิบ ใต้คงใต้โคนเอาหัวแย่เข้าไปได้หมดนะครับ ตรงนี้ของกระทิงนครเกษตรยนต์จันทบุรีนะครับ